โอ้ยขาหัก หักง่าย โอ้ย พลอย ขายาวๆ สมซื่อ มาเก็บเห็ดดำด้วยกันนะคะพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดดำนำกันเด้อค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยที่บ่ได้เห็นหน้า พาเก็บเห็ดดำนะคะ พาเก็บเห็ดดำ มาหาเห็ดเหลืองพี่น้องเอ้ย เห็ดเหลืองก็เริ่มจะวายแล้วล่ะค่ะ ป่านี่ เริ่มหายากละ เก็บเห็ดดำกันนะคะ เห็ดดำขายาว ดอกใหญ่ๆ ลมนะคะมื้อนี้ ลมตาเมื่อคืนนี่ เอาแต่ดอกงามๆนะคะ ดอกงามๆบ่เอา อันนี้ก็ดอกบัวใหญ่ นะคะ บ่เอาดอกนะคะพี่น้องหาแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ นี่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  ดอกแบบนี้ อากาศ ยกเข้ามา อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปีนี้รู้สึกจะหนาวมากเร็วมากๆนะคะ <coughs> ป่านี่เห็ดนี่หลายค่ะ นะคะเก็บเห็ดดำขายาวกันนะคะพี่น้อง พี่นะคะ ปีนี้หลายนะคะป่านี่ สวัสดีพี่น้องยังเป็นทางการเด้อค่ะเด้อพี่น้อง โอ้ย เอาแต่ดอกงามๆนะคะ ดอกบ่งามก็บ่เอาดอก เจอเห็ดผึ้งนะคะ ดอกไม่ได้ แต่ขาได้อยู่ ไม่เอา จะเอาขาไปพัดวะ โอ้ย ไม่เอานะคะ เอาไว้เป็นเชื้อของปีต่อไป ไม่เอา ไม่เอา เก็บเห็ดดำนำกันค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดดำนำกัน เก็บเห็ดดำแบบเงียบๆ แฮยอก สัญลักษณ์ของเฮาเอิ้นหากันพี่น้อง เอ้ยพี่ เออ Ja, ingenting. Jag plockar damm. พี่ ทางในก็มีพี่ พี่พี่ พี่พี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลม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  เอ้ยตายยัง หมานเห็ดดำอีกแล้วนะคะหมานเห็ดดำอีกแล้วหาอีกก่อนมีอีกบอ เจอกลุ่มเห็ดดำค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบานแล้วเฒ่าแล้วนะคะ เห็ดดำค่ะพี่น้องเห็ดดำ เห็ดดำนะคะนี่ นะคะเห็ดดำ แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นน่ะโอ้เพิ่นเฒ่าเบิดล่ะ เกิดคู่ปีแต่มาเจอตอนเฒ่า มาเจอเอาตอนแก่ซะแล้วนะคะพี่น้อง โอ้ยพ่อยังกับพ่อตอนเฒ่าเนาะพ่อยังก็เลย คือว่าพ่อตอนเป็นนุ่มๆแน่บัดนี้ นี่ก็แม่นโอ้ยเพิ่นบานเบิดแล้วนะคะ ปาดมาบ่พอมาบ่พอ โอ้ บ่พอเอาตอนเฒ่าอ๋อเกาะแขน อุ้ย บ่พอเอาตอนเฒ่านะคะพี่น้อง อันนี้คือเห็ดดำนะคะนี่เห็ดดำ ความสวยความงามมาให้ชมนะคะเห็ดชนิดนี้ทานไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ กินบ่ได้เด้อค่ะเห็ดชนิดนี้นะคะ ความสวยความงามของเพิ่น เกิดนะคะ ร้ายคัก นี่พาพี่น้องเก็บเห็ดหลายสายพันธุ์นะคะพี่น้อง เก็บเห็ดหลายสายพันธุ์นะคะ ฟังเสียงธรรมชาติไปนำกันค่ะพี่น้อง เอ้า หัวล้ม ผึ้งหวาน ผึ้งหวาน โอ้ย ผึ้งหวานว่าซั่น ไม่เอานะคะ เก็บไว้เป็นปีต่อไป โบราณว่าไว้ว่าถ้าลูกนี่ชนิดไม้ ถ้าผลไม้ชนิดนี้ดก อากาศหนาวจะมาเยือน แล้วก็จะหนาวมากนะคะ จะหนาวมากและหิมะก็จะตกเยอะ เพิ่นว่าเนาะ ผลไม้ชนิดนี้นะคะ Rönnbär heter den นะคะ ชื่อภาษาสวีเดน rönnbär นะคะพี่น้อง ถ้าผลไม้ชนิดนี้หลายดก เพิ่นว่า หิมะจะตกหลาย อากาศก็จะหนาวนะคะ ว่า ดกอีหลีนะคะพี่น้อง พาชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ โอ้ย สาวสกลนั่นเฮ็ดอันขากล้องเหี่ยในป่าพี่น้องเอ้ย ได้กลับคืนไปหานะคะ กลับคืนไปหาก็ย่างเพิ่งย่างออกมานะคะพี่น้อง ดีที่ไปพ้อหม่องอันที่ถ่ายอันคลิปเห็ดนะคะ ย่างไปก็บ่ไกลปานใด โอ้ยเนาะ มาฮอดอันทางละ จับเบิ่งบ่เห็นแต่โทรศัพท์ของหยองนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องนะคะเนาะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวสกลด้วยนะคะพี่น้องนะคะ มีหยังผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง กับแนะนำติเตือนติชมได้นะคะพี่น้อง ถ้าคลิปเฮาเป็นแบบใดอย่างไรนะคะ มักบ่มักแบบใดนะคะพี่น้อง ก็สาวสกลก็ยังหาได้เก่ง การจับกล้องกับหยังกะเนาะค่ะพี่น้อง ยังไงก็ฝากนะคะ ฝากติเตือนติชมได้นะคะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสกลนะคะเด้อ สาวสกลไปเยี่ยมไปหาพี่น้อง สาวก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ตอนนี้ก็ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะพี่น้อง ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะพี่น้อง อากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไปละค่ะพี่น้อง บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีแต่คนไม่เปลี่ยนใจนะคะ พี่น้องมันบ่พี่น้อง ล่มนะคะมื้อนี้ล่ม